สวัสดีค่ะ แนน Stationery Cafe ค่ะ วันนี้แนนจะมาคุยถึงดินสอสีนะคะ ดินสอสีแบบหมุนได้อันนี้นะ ที่เป็นชุดแบบนี้นะคะ และถ้าเราคุยกับดินสอเนี่ย แป๊บเดียวมีเวลามากพอแนนจะแถม ปากกาจุดไว้ด้วยนะ แต่ถ้าเราคุยกันดินสอนานเนี่ย เราก็อาจจะย้ายปากกาไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นปากกาจุด ที่แนนอยากคุยทั้งสองอย่าง เพราะว่ามันเป็น item ที่ดีสำหรับการวาดรูปเล่น การแต่งไดอารี่ แต่ง planner อะไรพวกนี้ค่ะ เนาะ และราคามันก็ย่อมเยาด้วยเนาะ ใช้ดีค่ะ <laughs> เอาล่ะ เริ่มคุยกับดินสอสีก่อนละกันเนาะ ดินสอสีหมุนได้เนี่ยที่แนนโชว์ไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย มันเป็นดินสอสีของแบรนด์เครื่องเขียนคุซึวะของญี่ปุ่นนะคะ ดินสอสีชื่อ Culicule ชื่อน่ารักเนาะ ดินสอสีเนี่ยมันเป็นดินสอสีหมุนได้ออกมาสักปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้วนี่แหละนะ ช่วงโควิดนี่แหละแนนถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วทีนี้ก็คือมันตามชื่อเลยค่ะ เป็นดินสอสีแบบหมุนไส้ออกมาให้ใช้เนาะ ก็เวลาใช้ก็แบบปกติมากค่ะ หมุนออกมา เห็นชัดไหมนะ นี่ หมุนออกมาตามนี้นะคะ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องพกปลอกดินสอเนาะ เวลาใช้เสร็จเราก็หมุนกลับเข้าไป มันก็และที่มันฮิตกว่ายี่ห้ออื่นก็คือ แท่งผอม พกไม่เปลืองเนื้อที่ พกได้หลายแท่งนะ เวลาเราจะพกดินสอสีไปวาดรูปเล่นนอกบ้าน ไปนั่งร้านกาแฟเก๋ๆแล้วปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันทีอยากจะ <laughs> แต่ง planner เดี๋ยวนี้อยากจะวาดรูปกาแฟตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำนะใช้ดี และที่แนนใช้อยู่ก็คือ แนนพกไว้ให้ลูกสาววาดรูปเล่นตอนรอร้านอาหาร รออาหารมาเนี่ยค่ะ ไม่งั้นลูกสาวเราก็จะเริ่มส่งเสียงดังแล้วไปรบกวนชาวบ้านใช่ไหมที่ญี่ปุ่นเขาก็จะแบบมองแรงกันนิดนึง แบบอะไรกันอะไรเงี้ย เราก็จะมีกระดาษวาดรูปเล่นพกติดกระเป๋าไว้กับดินสอสีเนี่ยแหละค่ะ ตามนี้เนาะ <laughs> และที่เพิ่งมาคุยก็เพราะว่าคุณ mizutama เขาจัดสีจัดเป็น limited edition ออกมาให้เราตื่นเต้นกันอีกแล้ว นี่ค่ะ เขาจัดไว้ทั้งหมด 6 ชุด ให้เราแบบว่า คล้ายๆแบบว่าเป็นชุด starter สำหรับ beginner อย่างเราอะนะ แบบคือสีมันเยอะใช่ไหมบางทีก็แบบว่าไปซื้อชุดดินสอสีน้อยสุดก็ 12 สีอะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะพกก็แบบว่ากระเป๋าก็หนักอะไรเงี้ยนะคะ คุณ mizutama เขาก็จัดไว้ให้ 3 สี ลองใช้ 3 สีนี้นะ แล้วจะคุมโทนกับไดอารี่ของคุณมาก planner ควรจะคุมโทนอะไรเงี้ย ก็ลองดูแล้วกันค่ะ ออกมาทั้งหมด 6 ชุด เดี๋ยวแนนให้ดูชัดๆแล้วกัน นี่นะ ชุดสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าเข้มสีฟ้า3โทนนี่นะคะ แล้วลายเขาเรียกว่าลายปากกาเหรอ ลายปอกดินสอเนี่ยมันสวยน่ารักดีเป็นที่เขาวาดนี่นะคะ ชุดสีฟ้าที่แนนแนะนำเพราะแนนชอบสีฟ้าเนาะ <laughs> และชุดผลไม้ค่ะ ต่อไปนะชุดผลไม้นี่นะคะ เป็นเขียวส้มแล้วก็เหลือง สีเหลืองจะตุ่นนิดนึง แต่ก็โอเคเป็นชุดผลไม้ของเขาอะนะ และต่อมาค่ะ ที่สีมันใกล้กัน ก็คือนี่ ชุด ภาษาญี่ปุ่นคือ สเตกินาอิจินิจิ เป็นวันที่ดี1วันของคุณนะคะ เป็นสีฟ้าสีชมพูและสีเขียว เป็นสีมาตรฐานเนาะ ควรมีนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเขียวส้มเทา เป็นทาโนชิโอเดกาเกะ เป็นการออกไปเที่ยวนอกบ้านสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นรูปอิลาสเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็ชุดต่อไปค่ะ เป็นเมลอนโซดา คุณ mizutama เขาชอบเมลอนโซดามากเลยนะ เมลอนโซดาก็คือเป็นน้ำอัดลมรสเมลอน แล้วก็ข้างบนเป็นไอศกรีม เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นชุดเครื่องดื่มที่มาตรฐานของคาเฟ่ญี่ปุ่นอะนะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดง คนละโทนกับสีเขียวสีส้มสีเหลืองอันนี้นะ นี่ค่ะ และอันสุดท้ายที่แนนใช้เยอะสุดก็คือชุดนี้ค่ะ เป็นชุดกาแฟ เป็นสีน้ำตาล2โทน แล้วก็สีส้มๆเหลืองๆตุ่นๆนิดนึง ใช้ดีค่ะ <laughs> มาดูกันเลยละกันแล้วว่ามันเป็นยังไงนะ มันก็คือดินสอสีนี่แหละ นี่ค่ะ วิธีใช้ก็หมุนออกมาตามนี้เนาะ แล้วก็เขียนได้เลยค่ะ มันคือดินสอสีแหละ ดินสอสี <laughs> ดินสอสีจริงๆ หัวอาจจะใหญ่หน่อยเนาะ Stationery Cafe ค่ะ S T A มีหลายคนเคยคอมเมนต์ไว้ว่ามองไม่เห็น S T A T L N E R Y เขียนใหญ่ๆหน่อยนะคะ น้องแนนอะไรอย่างนี้ ได้เลยค่ะพี่ <laughs> เย่เห็นชัดไหมคะ Stationery Cafe เวลาจะระบายสีก็ระบายได้ปกติเลยนี่ มันคือดินสอสีค่ะ เน้นอีกรอบ <laughs> วันนี้ที่ญี่ปุ่นฝนตกทั้งวันเลย บรรยากาศอาจจะอึมครึมนิดนึง แนนอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ tension ภาษาไทยอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบอารมณ์ร่วมเหรอ อาจจะแบบว่าเหงาเหงาจ่อยๆนิดนึงนะ นี่ค่ะ stationery ไม่ใช่ ก็เรียกว่าอะไร ดินสอสีของคุณ mizutama ไม่ใช่สิ ดินสอสีชื่อ Culicule วาดรูปโดยคุณ mizutama นี่ค่ะ สีปากกากับสี เห็นชัดเลยว่ามันตรงกันเนาะ ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เวลาแบบว่าอยากไปวาดเล่นนี่ถ้าเราลงอ่อนก็อ่อนนี่นะ เนาะ เราจะมีเวลาคุยถึง <laughs> อ๋อ ลองกับไดอารี่มา ลองกับ planner ละกันเนาะ นี่ค่ะ planner เนาะ เอาหน้าไหนดี เอาหน้าไกลๆหน่อยละกัน สักวันที่ 6 เดือน วันเดือน 6 วันที่ 8 นี่ วันเกิดลูกสาวแนนละกันนะ แนนก็จะ mark ไว้ละกันว่าต้องไปซื้อของขวัญให้น้องนะ นี่ค่ะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เขียนได้ไม่มีปัญหาค่ะ มันคือดินสอสีแหละ แล้วมันก็หมุนเก็บเข้าไปได้เนาะ นี่นะ ข้างหลังมันก็ซึมแบบ มันก็ดินสอสีนะ ตามนี้ค่ะหาลายจุดน่ารักไว้ละกัน จุ๊บจุ๊บนี่ค่ะ ตามนี้นะคะ มาต่อที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แนนจะชวนคุยต่อก็คือดินสอ เอ้ยปากกาจุดนี่นะคะ ปากกาจุด ซึ่งก่อนหน้านี้ขอเล่าประวัติศาสตร์ปากกาจุดของแนนก่อนละกัน ก่อนหน้าที่จะเป็นปากกาจุดอันเนี้ย แนนก็มีแบบนี้นะคะ แนนก็มีอันนี้ก่อน Play Color ของ Play Color นี่ของยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้อ Tombow เราจะมี Play Color 12 สีก่อน 3 4 5 6 7 ประมาณนี้เนาะ เราจะมี Play Color ออกมาก่อน ซึ่ง Play Color เนี่ยเขาก็ดี มันก็เป็นสีเมจิกที่มาตรฐานของเขาอะนะ ของเด็กญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ และมันมีสองหัว และหัวมันตัดเป็นสีเป็นกลมแบบเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเวลาปั๊ม เวลาใช้เขาก็แบบว่า บางคนจะบอกว่ายากนิดนึง เพราะว่าเราต้องเล็งใช่ไหมเนี่ยค่ะ มันก็กลมอะนะ เห็นชัดไหมเอ่ย ทำไมแนนชอบใช้สีไม่เห็นเนาะ เอาใหม่นะ <laughs> ขออีกรอบนะคะ ฟึบ โอ้ เริ่มชัดอย่างนี่ เป็นกลมเป๊ะๆ แบบนี้เนาะ แล้วทีนี้เนี่ย มีสองหัวด้วย น่ารักกุบกิบ เราก็เติมไปเป็นตัวอะไรของเรา ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ก็มีซิกคุเรทาเกะเขาออกมาสองหัวเหมือนกัน เป็น นี่นะคะ เป็นปากกาจุดเนี่ย แล้วก็ตรงหัวเนี่ย มันไม่ตัด หัวเป็นแบบฟองน้ำนิ่มๆ แบบนี้ค่ะ จะให้ดูนะว่ามันต่างกันกับ Play Color ยังไง พอเห็นภาพไหมคะ นี่ไง ตัดกับแบบเป็นฟองน้ำกลมๆ นิ่มๆ อย่างนี้นะ แล้วทีเนี้ยเวลาจิ้มเนี่ย เราก็จะปรับความแรงกดของเราได้ว่าเราจะจิ้มลึกจิ้มน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความกว้างของความเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย มันก็จะมีหลายขนาดนี่ค่ะ นี่พอเห็นภาพไหมคะ วันนี้ <laughs> ญี่ปุ่นฝนตกแนนเลยเปิดไฟเยอะหน่อย เพราะว่ามันมืดมากอาจจะแบบว่าเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ เป็นการ <laughs> รีวิวแบบปุ๊บปั๊บ และทีเนี้ยมันก็มีอีกยี่ห้อหนึ่ง เขาออกมาทำเป็นแท่งเล็กๆ ยี่ห้อโคบาคุ นี่นะ รู้แล้ว มันสะท้อนกับสีขาวใช่ไหมเนี่ยค่ะ มันก็ออกมาแท่งเล็กๆ ไว้ให้เราแบบว่า ตื่นเต้นด้วยความน่ารัก ซื้อมาราคาย่อมๆ เอามา แนนนะเอาไว้ใช้ปั๊มตรง เขาเรียกว่าอะไรอะปั๊มตรง year plan ของแนน day monthly ของแนนปะนะ ประมาณนี้ค่ะ ว่าแนนก็จะมีเขียนไว้ใช่ไหมว่า ทั้งเดือนเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเราว่าได้ทำไหมอะไรเงี้ยแล้วแนนก็จะจิ้มว่าแนนอะได้ทำวันไหนบ้าง ซึ่ง เห็นไหมอะมันเป็นสีชมพูไงไม่ชัดนะ พอได้เนาะสะท้อนแดงมากเลยเนาะเห็นชัดไหมคะ เอาเป็นว่านั่นแหละ <laughs> และ ลูกสาวเอาไว้จิ้มตรง monthly ของเขาเหมือนกันนะ เป็น habit อะไรนะ tracker ของเขาอะเนี่ยค่ะ จิ้มว่าวันนี้เขาบอกเขาจะเล่นเปียโน แล้วเขาก็จิ้มตามของเขาว่าเขาได้เล่นแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ปากกาอันนี้ ซึ่งเขาก็แฮปปี้ว่าได้ใช้ปากกาของแม่ด้วยเนอะ ประมาณนี้ค่ะ และทีเนี้ย รุ่นเนี้ยเขาก็ไปออกมาเป็นลายโดราเอมอนประมาณนี้เนาะ จับคู่สีไว้ให้ ประมาณนี้ค่ะ และซิกที่แนนมีเนี่ย ของคุเรทาเกะเนี่ย แนนมี หายไปไหนแล้วอะ แนนมีรุ่นนี้ ซึ่งเป็นสองหัว เป็น Dot ฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นสีเมจิกธรรมดาเป็น 0.5 ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาออกมาเป็นแบบหัวจุดอย่างเดียว เนี่ยค่ะ เป็นหัวเดียว ออกมาเป็นเซตสีสะท้อนแสง กับสีสโมกี้ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ รีวิวแบบเร็วๆเนาะ วันนี้ 13 นาทีแล้วเนาะ เอาเป็นว่าไว้ แนนว่าเดี๋ยวไว้คราวหน้าแนนทำคลิปใหม่ดีกว่าเนาะ <laughs> เป็นแบบละเอียดเนาะ อันนี้เป็นรีวิวเร็วๆแล้วกันนะคะ ไว้ชวนคุยกันรอบหน้าละกัน ตามนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วางไว้ก่อน นี่นะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ